Slowly kisses passing by the river.
เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจานนิกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันใน Minecraft MineZ Server Minecraft Survival Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปที่ซอมแลนด์นะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือของที่ฟาร์มมาทั้งหมดเลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็เตรียมของเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ มาขึ้นรถกันเลยตอนนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางด้วยนะครับผม ไป ขับรถตอนคืน วันนี้นะครับเราก็จะไปซอมแลนด์กันนะครับนะ แวะปะเราจะแวะไหม นิว ไม่ต้องแวะหรอกมั้งตรงไปเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค let's go
ไปเลยตรงซอมแลนด์เลย
นิ่งอ่ะได้ขับนิ่งอ่ะ ไม่ <laughs> ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะสายอยู่รถมันแรงไง
ดีอยู่ครับมีถนน
เอ้าฝนตก นี่เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ นี่เป็นไงโหพากันมาทำอ่ะ
โอ้โห อุโมงค์อย่างเฟี้ยว
อุโมงค์ตัดเขา โคตรเฟี้ยว มันเหลือเฟือ รถบินได้ โอ้ยแมปโหลดแมปโหลด โหลดฉากเมื่อกี้ตกใจหมด โอเคถึงแล้ว
เออ
ขับลงไปเลยนะ
รถจานซิ่งใต้น้ำแต่พอรถอยู่ในน้ำตีไม่ได้ด้วยจาน
ตีได้
ถ้ารถจมน้ำแล้วตีไม่ได้อะมันเป็นท่าว่ายน้ำอะมันต้องเป็นท่ายืนเท่านั้นอะ
เจ็บปะเนี่ยพวกเราอะ
เอ้าเลือดไม่ลดเหรอจานถ้าอย่างงี้
ไม่ลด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 
แล้วเลือดลดอ่ะ มันจะลดไหม ความพัง
ตอนนี้เราค้างปะ
ไม่จ่ายถ้าเสียงรถไม่มีก็ค้าง
ผมไม่รู้อ่ะ
ใช่
นี่ไงไปแล้ว
อ้าวตกน้ำแล้วคนนะ
พังไหม นี่ไงนี่ไงเอาจมดินอีกแล้วเว้ยเย้ยเย้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เกือบตายเกือบตาย ทำไมผมมาอยู่เกาะเหงาเหงาอยู่คนเดียววะเนี่ย
<laughs> กำลังไปหากำลังไปหา เนี่ยเกาะตรงนี้นะใช่ป่ะ
บอกว่าเจอกันที่ซอมแลนด์อาจารย์เฮ้ยเนี่ยผมเจอแล้ว
โอเค อยู่ใกล้กันพวกเราอ่ะ
สวยเอาตัวผมบักตัวผมบัก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมตัวผมบักดึงผมหน่อยเฮียลงไม่ได้ลงไม่ได้เอาเนี่ยหลุดเลย
<laughs> ดึงดึงดึง <laughs> มีคนบินได้อะ
<chuckles>
เอารถออกก่อนเอารถออกเอารถออก
เออสวยครับ
ไปไป โอเค เตรียมพร้อม ใกล้ถึงแล้วอีก200 เมตร ใส่ชุดเต็มมาเลยพวกเรา
จารย์ไม่พกเรือมาเลยพกเรือ
มีด้วยเหรอจานไม่ได้เอามา
เรือไม้ ก็อาจารย์บอกว่าเรือมันนั่งได้
นั่งได้แต่ไม่ได้มีเราไม่ได้รูทเนี่ยเมื่อกี้ เมืองที่ผ่านมา
จารย์เข้าถูกทางเนี่ยอันนี้ใช่หน้าซอมแลนปะเนี่ยไม่ใช่หลังซอมแลนะ
ใช่ใช่ใช่มาร์กไว้แล้ว
<chuckles> แห้งเลยล่ะ
<laughs> แม่
ว่ายเหนื่อยเลยอะ
เฮ้ย กดตัว N ดูอ่ะ เผื่อมีคน
แล้วเมื่อกี้จานขับในน้ำรถมันในนี่ไหม
รถไม่เป็นไร
รถรถปะคือไม่เลยแล้วคือเลือดเราก็ไม่ลดเหรอ
ไม่เลือดเราก็เต็มเลือดเราเต็ม ใช่
โอ้ยงี้แม่งขับหนีลงใต้น้ำอย่างเดียวเลยดีกว่า
<laughs>
<chuckles> กูไม่ต้องโดนยิงแล้วขับลงใต้น้ำ <chuckles>
แต่มันจะแบบยากหน่อยเวลาเอารถขึ้นอ่ะ
เอาอะไรขึ้นอะไรอัปเดต Windows เดี๋ยวตายห่า
<laughs> โอเค
กินยาก่อน
ใกล้ละ
กินยามองคืนก่อน ต้อง
พกกระสุนมาเยอะอยู่
เออผมใช้อย่างละกองอ่ะเอ้ยอย่างละอัน กระสุนสไนหนึ่งกระสุนกลหนักหนึ่ง
เข้าข้างๆนะเข้าข้างขวา
เนี่ยอาจารย์ผมเจอแล้วเอาเรืองี้ว่ะขโมยเรือก่อน
มีด้วยเหรอไม่ใช่จานทุบทิ้งหมดแล้วเหรอ
ผมขโม เอาผมขโมยเรือก่อน นี่สองลำ ขโมยมาแล้ว
โอเค
เรือ
อุ้ยตกใจหมด
<chuckles>
เสียงเดิน
ขโมยเรือ
ถ้ามอดไอ surrounding อยู่ 1.10 นะจานเอามาใส่ด้วยแล้ว Dynamic Surrounding อ่ะ มันอยู่ 1.12 ไงก็เลยไม่ได้เอามาใส่ ถ้าไม่งั้นมันจะเพิ่มแบบความน่าเล่นมันจะมีเสียงเท้า
ครับ ผมใส่สูทครับ
ให้ยิงกันเองนะเราอะ <laughs> หลงยิงกันเองเฉยเฮ้ยโอ้ตกใจหมด
ใส่สูทครับ
โอ๊ตบินเหรอ อยู่ปะ
ผมไม่เห็นนะ
ไม่เห็นคนเลยใช่ไหม
เนี่ยซอมบี้มองอยู่ข้างบน รู้เลยอยู่ข้างบน
ขอโทษ ช้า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 
เอาไงจานยิงว่าผมไม่อยากแบบ ยิงอ่ะ
อยากยิงเหรอไม่กล้ายิงเหรอ
เอาไงจานจะยิงมาหรือให้ผมยิง
อุ้ย รอด้วยดิ
เอาเลยจานเอาเลย
บนไหนอะ
อยู่บนอยู่บน
ไม่ใช่ว่าชิปรอเรานะ ซวยเลยนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหสไนโอ้โห หูยเกือบล่วง หู โดนไปเม็ดนึงเลือดเหลือหนึ่ง โอ้ยเกินไปอย่างงี้อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยไปยังดิไปยังดิ นิวไหวป่ะนิวแต่ช่วยยิงอยู่
รออยู่ครับ
ตายตายตายหนึ่ง มอบมอบนิ้วมอบจะยิง เฮ้ยปืนหล่นปืนหล่นปืนหล่น อุ้ยทำไมถึกจังอะโดนเหรออุ้ยจะแตก แตก
เซิร์ฟยังแหลกอะครับ ค้างแล้วจาน ตายหมดแล้ว
โอ้ยตายหมดสวย
<laughs>
สวยตายหมดตายหมด อิ่มเลยอิ่ม
จริงครับ
หมดดิ บอกว่าฟาร์มไปนู่นจะเจอกระสุน ไม่เจอสักเม็ด
กระสุนหมด
ไม่เจอสัก ไม่พอไม่ได้แอด VIP ให้
เข้ามาผมเห็น ซอมบี้บอสมองขึ้นมาก็รู้แล้ว <chuckles> อยู่ข้างบน
อ๋อ สวย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไป
มันอยู่จาน <chuckles>
<laughs>
ได้นัวเลย2-2
โคตรมันอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปรอแป๊บ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปที่ซอมแลนด์ทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอเคตอนนี้ก็เดินทางมาถึงซอมแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้หลังจากโดนยิงแตกไปอุ๊ย นี่ ดีเลย นี่ไงใครบอกว่าตีรถในน้ำไม่ได้ฉันก็ตีได้นี่
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มาแล้ว ตัวเปล่ามาเลยจ้ะ ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับ VIP นะครับยศ VIP ตอนนี้นะครับสามารถลงชื่อในกลุ่ม Facebook ได้นะครับเพื่อรับยศ VIP 7 วันนะครับ ฟรี 7 วัน
ว้าว
เซฟ 9 ช่องนะครับผม
ครับผมขึ้นมาอยู่
นี่ใครเนี่ยโอ๊ตเหรออ๋อ โอ้ซอมบี้
อย่างเบิ่ม
อุ้ย เฮ้ยไม่ใช่จะตายแล้วเฮ้ยมาแล้ว โอ้ยพี่เกือบไม่ทัน
วิ่งจานวิ่งวิ่ง
โอ้ไปละโกยเถอะโยม
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้เหลือขอกระสุนคืนหน่อย
หก
กระสุน UMP อ่ะ
กระสุนอะไรมั่งอาจารย์
UMP ประมาณสัก 3-4 แม็กอ่ะ
UMP
ใช่แล้วก็ปืนอ่ะ
UMP น่าจะไม่ได้อยู่ที่ผมนะ
เอ้าทำไมอยู่ดีโอตอ่ะ
อยู่ที่
เห็นมันอยู่ที่สปาว
แอดได้เก็บอยู่ปะข้างบนปะเพราะผมไม่ได้เก็บพวกชงพวกชุดด้วยอาจจะยังไม่ได้เรีย
อ้าวเหรอ โอเค นึกว่าเก็บมาให้
เพราะของผมเต็มไง
อ๋อ
การลองขึ้นมาดูว่ามีอยู่ไหม
โอเคขึ้นมาละ
มีอยู่ว่าอาจารย์
ยังไม่ถึง หายไปหมดแล้วอ่ะ เกลี้ยงเลย
อ้าว เพราะผมไม่ได้เก็บชุดมาเลย เพราะว่าของผมเต็มเลยไงในกระโปรงกระเป๋าเต็มไปหมดเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ดูกล่องก่อน
ยิงบอล
ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามายิงบอสกัน แทบอ้วกทางลง คอมมอน 25 นาที เขาเปิดไปหมดแล้วเนาะเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูก่อนว่ามีกล่องตรงไหนบ้าง มีชั้นล่างนะครับผมแล้วก็มีชั้นบนตรงนี้นะครับนะ แล้วก็มีอาจจะมีห้องลับด้วยมาหาเอาเองแล้วกัน <laughs> ไม่บอกจุด โอเค ยิงบอสเลยไหมพวกเรา
จัดไปครับผม
มีอยู่ประมาณ60 นัดเนี่ยตอนนี้
จานยิงเปิดก่อนเลย
ได้ กำลังขึ้นไป อุ้ยโอ้โหเกือบตาย
โอ้ย
โอ้โหเหลือละสอง บอส
อยู่ไกลๆยิงก็ได้
แข็งเกิน ทำไม่ช่วยซ้ำเหรอ
ก็ให้จานยิงก่อนแล้วตัวมันจะลอยไง ถ้าผมยิงแล้วตัวมันจะลอยติดเพนอะ
โอเคหมดแล้วกระสุนหมดแล้วเกลี้ยง
ผนัง หมดแล้วอาจารย์
ใช่มีแค่นี้ นะครับผมก็คือการยิงบอสนะครับเดี๋ยวขึ้นไป
เซิร์ฟค้าง
ใช้ปืนได้อย่างเดียวนะครับ ใช้หมัดใช้อะไรต่อยไม่ได้
ระวังระวังระวัง
ฮะ อะไรโอ๊ต
ผีมันจะมาตี
อืม โอเคแล้วผม
เฮ้ยคนเหรอ
เปล่าผมยิงซอมบี้
อ๋อ โอ้คน โอ้โหเสียงปืนอย่างดังอ่ะ ยิงไวเหมือนกันนะนิวยิงแป๊บเดียวจะครึ่งหลอดละ
เซิร์ฟค้าง
ใกล้ละใกล้ละ ยืนให้กำลังใจ <laughs> ไม่มีกระสุน ใช้อาวุธ melee ตีไม่ได้นะครับทุกคน ไม่สร้าง damage ให้กับบอสนะครับนะ เพื่อเป็นการป้องกันแบบอย่างเงี้ย แบบอยู่ในที่ที่แอบเงี้ยแล้วเราก็ยืนตีไม่ได้นะ ใกล้ตายแล้ว มียาไหม นิวมียาให้จานปั๊มไหม
ได้ได้เลยเดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึง
เฮ้ยซอมบี้ตัวเล็กมาเดี๋ยวตีให้
ลงมาก่อนจานเอายาไปก่อนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเกือบถึง โอเค ตาย Thank you
มันจะมีสูตรอยู่จานเวลายิงอ่ะไม่ให้บอสมันเข้ามาชิดอ่ะ
ยังไง
มันจะมีสูตรอยู่จานเปิด F3 ดีดูดิ จานจะเห็นซอมบี้กรอบซอมบี้ที่ตายแล้วอ่ะ ต้องเอาซอมบี้มาตายข้างหน้า เห็นไหมจานเห็นกรอบป่ะ
ไม่เห็นจะเห็นได้ไง F3 อ่ะนะ
F3B อ่ะ F3B บอสมันจะเข้ามาไม่ได้ ตายแล้ว
อ๋อเหรอ ได้อะไรบ้าง โอ้ นี่ครับ ของที่ได้ มีอันนี้
แล้วก็นี่ แต่เป๋าไม่ drop เลยเฮ้ย drop นี่เป๋า
ตอบใหญ่แล้วเนาะ
drop เป๋า แล้วก็เป๋าเล็ก
เดี๋ยวให้ของ โอเค ปืน
ผมยิงมาตีไปเกือบ20ตัวผมยังไม่ได้โมเดลเลยอะ
เดี๋ยวก็ได้ใจเย็น
<chuckles>
ออกยากกว่าไอ้นี่อีกนะ
ผมว่า
ออกยากกว่าแรกนะ
ใช่ใช่ ใช่ออกจากคนแรก
แรก 1% ยังมีคนได้เลย อันนี้ 8% ไม่มีคนได้
เอออันนี้ ผมยิงไปตีไปผมยิงไปเกือบ20ตัว ผมไม่ได้เลยได้แต่เป๋ากับไอ้นี่ M110
โอเค นี่นะครับ เป็นของที่ได้นะครับ เป็น M10 นะครับนะ แล้วก็
กระเป๋าใหญ่หนึ่งอันกระเป๋าเล็กหนึ่งอัน
กระเป๋าใหญ่ กระเป๋าเล็ก แล้วก็กระสุน กลับไหมตอนนี้
อะไรนะครับ
กลับเลยปะ
กลับเลยก็ได้ครับอาจารย์
โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึง safe zone กรีเบลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ